แล้วเดี๋ยวเราจะสอนกันนะเอามือทำไงให้มันเหมือนกัน
ถ้าเอานี่เลย
ตาสว่างแจ้ง
นะ เรากำลังฝึกซ้อมท่าสะบัดเอวก่อนที่เราจะจัดกระดูกคอ นะ วิธีการทำไงครับช่วยอธิบาย
เราต้องโยกให้ต่ำฮะ
ยกให้ต่ำ
เราจะส่งแรงจากสะโพกที่เราบิดเนี่ยเพื่อไปสู่แรงเหวี่ยง ซึ่งการที่เราใช้แรงขนาดนี้ไม่ทำให้ผู้ป่วยบาดเจ็บแต่ ผู้ป่วยจะรู้สึกว่าหนักแต่นิ่มนวลมาก ถูกใจแน่นอนอ่ะ
ตอนนี้ช่วยแยกมือหน่อยครับจะได้เห็นชัดนะสมมติมีหัวอยู่ในมือ
นี่ฮะหัว ล็อกไว้45องศา เนี่ย
อันนี้คือใช้
ฮึบ แค่นี้
ตรงเนี้ยหัวไหล่ขยับไหมครับ
หัวไหล่นิ่งฮะเก่งสู้เขาเลยฮะ
เก่งสู้เลย
เนี่ยนิ่งเลยหัวไหล่ไม่ขยับ
แสดงว่าเอวเท่านั้น
เหมือนใช้แต่เข่าไหมอ่ะ
เอว ใช่
เข่าอ่ะ
เราส่ง
เขาในขณะที่โยกไปในเข่าต่ำลงนิดนึงหรือเปล่าหรือว่าเป็นระนาบเดียวกัน
เข่า
เข่าเนี่ยเราต่ำปุ๊บเราให้มันขนานกันทั้งสองข้าง
ขนาดอยู่แล้ว
พอสองข้างปุ๊บเราเหวี่ยงเอวไป
นึกใช่ไหม
ปึ๊บ
ออกแรงไปที่การสะบัดเอวนะ
ถูกต้องครับ
สุดยอด